เลยไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำ
<laughs> โดนยาไปไงล่ะได้เวลาเชือดนี่อ้า โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็ผมเคเคกับโคโรเคโรจัง มาแอบอยู่ข้างหลังนี่ไหม <laughs> อะไร
อ่า แอบมา
เฮ้ยมันต้องมาแอบอยู่ข้างหลังทำไมนี่ฮึ
ก็เล่นได้ทำไมก็เลยทำไมเออมีปัญหาเหรอ
<laughs> อาจารย์จ้าจ้าไม่มีอะไร วันนี้นะเราอยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับซึ่งก็เป็น Lucky Block อันใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่นนะครับผมคนอื่นอาจจะเคยแหละแต่พี่ไม่เคยนะครับก็คือ Lucky Block Heaven นั่นเองนะครับผม Heaven แปลว่าอะไรโคโร
เฮ วินเฮ วินเฮ วินเฮ
Heaven แปลว่าอะไร
วินเฮ วินเฮวินเฮวิน
แปลว่าอะไรฮะ
ไม่รู้
แปลว่าสวรรค์ไงสวรรค์สวรรค์
ไม่รู้ ใช่เหรอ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 
โอ้ย <laughs> โอเคครับผมเราจะมาเปิดหกสิบสี่กล่องเหมือนเดิมนะครับ
ไอ้
มา
ไม่
ไม่เลยจะขัดอะไรนักหนาเนี่ยวันนี้มันเป็นอะไรวะ
ไม่
ฮะไอ้ไอ้กบฮะไอ้กบเขียวฮะ
อัน อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย กบเขียว
อืม
กบเขียว
อืมได้ดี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 
โอ้ ยเธอ เราจะเปิดอ่ะเธอเปิดก่อนเลยเธอเปิดก่อนเลย
อ่าได้ดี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 ได้ด
ไม่ใช่เธอมุกนี้เล่นมาหลายรอบแล้วอีอ้วน
ี <laughs> มาวิกล่องสวยมากเลยอะดูดิ
เพิ่งเห็นเหรอจ๊ะ
เออใช่แม่งยังไม่ได้กดวางดูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเป็นบันไดสู่สวงสวรรค์ มา วิได้ยามาวิได้ยาเพิ่มเลือดงูทำไมของมันกริบจังเฮ้ยชุดหนังชุดหนัง
โอ้ได้เนื้อ อุ้ยโดนแน่
กลัวที่ไหนเอ้ยโอ้โหนี่แร่อันนี้ไม่นับแบบแร่ copper
อุ้ยเธอได้เตียง <chuckles> เรานอนแป๊บนึงนะ
อุ้ย เขาได้ปีกเทวดา Fallen Angel โอ้ยเป็นปีกเทวดาตกสวรรค์อุ้ยโปรเขามีปีก
มันใส่มันใส่แล้วมันแปลกๆอะเธอ
อ๋อไม่ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าคนทำอ่ะเขาน่าจะลืมลบ texture นิดหนึ่งอ่ะเขาลืมลบขอบข้างๆอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยบินได้ด้วยงอ
ว้า ว้า
เฮ้ยอุ้ย <laughs> ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยนกแก้วนกแก้วมาคอ
โอ้โห
นกแก้วนกแก้วมาเต็มเลยได้ปีกมาอีกอันหนึ่งเป็น
นก
Golden Angel อ่ะ
แก้ว
เป็นแบบว่าไอ้นี่ปีกทองเฮ้ยแต่ปีก Fallen Angel เก่งกว่านะฮะ
จริงหรือเปล่า
อุ้ยจริงสิ
อุ้ยได้อีกอันแล้ว
อะไรหรอเฮ้ยแล้วมันไอ้นี่ดิสปราดมันชื่อว่าอะไรวะลืมแล้วไหนแม่เปล่าวะ
No ทำไมเราเปิดได้ธรรมดาอ่ะ
ปิดก่อนปิดก่อน ถ้าดวงกากไงล่ะ ได้ดาบกูดเมจิกอุ้ย
โอ้อะไรอ่ะ
damage สองร้อยบ้านะ จะเก่งเกินไปมุยอุ้ยทำไมโคโรได้แต่บ่อน้ำอุ้ยเขาได้อะไรอ่ะ
อุ้ยได้อีกแล้ว อ่า
เฮ้ย Apple Rainbow Good Chaos Ultimate Apple God Power อุ้ยได้พลังเทพเจ้ามา
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยจะได้บ่อยไปมุ้ยไม่ลง ยังยังไม่ลงอีกนะนะ
มันไม่ลงอ่ะ
ชึบอึบอึบชึบพึบอึบเอาชึบอึบอัพเออเออเจอเจอเออ
มันไม่ลงอ่ะ
เขาลงให้ไหม
อ่ะอ่ะมา
เนี่ย โอ
โอ้ย
้ ยอ๋อนี่พ่อค้าพ่อค้า
อ๋อตกใจหมดเลย ก็กะว่าท่องไว้ในใจว่าระเบิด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 
<laughs> ชุบ Good Magic Armor Helmet โอ้ my god ทำไมมีแต่ของดีอย่างนี้ อุ้ยกางเกง Good Magic Armor Legging โอ้ได้มาของโหดทั้งนั้นเลย
Okay.
อันนี้อะไรอ่ะ Powder Snow Bucket
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเทแล้วเป็นหิมะ
อุ้ย
ฮัลโหล นี่
เธอดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ หมวกอะไรอ่ะหมวกปลาปักเป้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนหมวกปลาปักเป้าเลย
มันตลกดีอะ
ตลกเหมือนเขาเลย
อะไรของเขาอะ
หน้าตาตลกเหมือนโคโร่เลย
อะไรของเขาเขาพูดอะไรของเขาอยู่คนเดียวอ๋อเขาสติไม่ค่อยดีนะคนเนี้ย
ทำไมต้องพูดแบบนั้นฮะไอ้กบ
ไม่ไม่ไม่เราเราไม่ได้พูดจิตใจสำนึกเราพูด
อุ้ย โอ้โคโร่
ไม่รู้ไม่เห็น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 ไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่เห็นไหมมันเป็นบล็อกของปลอมเธอ
<laughs> ของจริงดูเอ้ยของจริงอย่างเงี้ยเว้ย
พูดจริงๆพูดพูดจริงๆมันคือของปลอม
อุ้ยของจริงจะตั้งแต่ไปรอบมาเป็นบอกเลยโยอุ้ยยุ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 ย เล่นเลย
ถ้าเธอตอนเด็กๆอ่ะเราต้องเป็นเพื่อนที่ไม่มีใครคบแน่เลย
อะไรโอ้โห
อ๋อเราไม่คบแบบว่านิสัยแบบเนี้ย
เพื่อนเยอะแยะดู
เราไม่คบแน่เลยนิสัยแบบเนี้ย
แต่ตอนนี้เธอคบกับเราอยู่นะ
อะไรนะ ไม่ไม่เธอจ้างไง
จ้างดูไหนไม่ได้จ้าง
จ้างที่เราอยู่ทั้งหมดอะก็เพราะว่าเธอจ้าง
เราจ้างเพราะอะไร
เธอเข้าใจผิดหรือเปล่า
ทำไมเรา ทำไมเราต้องจ้างเธอเราจ้างเธอเป็นอะไรฮะ
ฮะ
เราจ้างเธอด้วยอะไร
เธอจ้างเราไงเธอจ้างเราด้วยบุฟเฟ่
ไม่ได้ไม่เคยไม่เคยจ้างด้วยบุฟเฟ่ไม่เคย
เธอจ้างเราด้วยบุฟเฟ่ไง
จ้างเธอด้วยความรักทั้งนั้นแหละแล้วเธอก็ยอมมา <laughs> จบหน้า
รอดอย่ะยังไม่ตาย
เอา เฮ้ย มันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ pickaxe นะเทวดาตกสวรรค์
แต่ไม่นับเธอเธอช่วยลบเอาสัตว์ประหลาดออกไปทีได้ไหมซอมบี้มาซอมบี้ตามเราอยู่
เอ้ยอะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินอะไรนะ เออ
เราจะเราจะเรียกซอมบี้ไปหาเธอ
เขาปีนหมดแล้วเขาปีนทุกตัวแล้วปีนทุกอย่างแล้ว
อุ้ยได้กางเกง
เพิ่งได้เหรอ อุ้ยได้รองเท้าแล้วเยี่ยมไปเลย
คุยกับหมาหมาเลียปาก
อะไรวะ
บอกว่าคุยกับหมาหมาเลียปาก
หมาโคโร่นะ
เธอนั่นแหละ
<laughs> หมาเขารู้นะ สรุปเป็นกบหรือเป็นหมา ขอมือหน่อยสิ
ไปดีกว่า
<laughs>
เป็นไรหายใจไม่ออก
อืมดักทีดักที
อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะเธอเธอโยนใส่เราเหรอ
<laughs> ใครเคยทำมันมายิวนี่อัปปาก้านี่โคโรรามะรามะอัปปาก้าโคโรโคโรลองเอามือตีอัปปาก้าทีหนึ่งดิ
โอ้ได้หมูอีก ไม่เอาเราไม่ได้โง่นะ
อ้าว แล้วเธอคิดว่ามันจะทำอะไรเธอ
เอามาคุยกับเธอแล้ว
เฮ้ยมานี่ก่อนเดี๋ยวมามาลองนี่ลองนี่อะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แสดงว่าไม่ได้โคโรมานี่ก่อน
ไม่เธอเราเหลือเลือดอยู่ขีดเดียว
เออก็มาก่อนเด้อ ลองตีอัปปาก้าดู
ไม่เธอมันวิ่งไล่
ไม่ไล่โคโรลงมาก่อนจะได้ให้เด็กๆดูเด็กๆดูเขาจะอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ไม่มีใครอยากรู้ใช่ไหมคะทุกคนทุกคนบอกว่าใช่แล้ว
โคโร มาหน่อย
ทุกคนบอกว่าใช่แล้วไม่ได้อยากรู้เลย
<laughs> โคโรมาหน่อยเร็วนะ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 
หน่อยคือใคร
โคโรมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวมาหาโอเคหน่อยเดี๋ยวโคโร โคโร โคโร
แล้วก็คำว่าอุ้ยได้อีกแล้ว
โคโรจ๋าโคโรคนสวยโอ้
ว้าว
โคโรคนสวยโคโรโคโรคนน่ารักโคโรคนเก่ง
เราเป็นกบเราเป็นกบ
โคโรกบน่ารักโคโรกบสวยโคโรกบเก่งอ่ะนี่เดี๋ยวมาหน่อย
ไปไหน
เดี๋ยวเวลาเนี่ยมาเร็วนี่ทำมา
แล้วเราต้องไปไหนเธอก็ไปทำเองดี
ก็มาน้องน้อยใหญ่เห็นเธอทำ
แล้วเราไม่ได้พูด
เออมาเถอะโอ๊ยเสียเวลาเดี๋ยว นี่ลองไปตีอัปปาก้าทีหนึ่งเอามือเปล่าตีก็ได้มือเปล่าเดี๋ยวน้องตาย
เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
มันแค่ถุยน้ำลายใส่เอง
ทำไมเธอชอบคิดว่าเราโง่อะ
มันไม่ได้วิ่งไล่เธอแล้วแต่มันแค่บุ๋ยใส่อะเฮ้ย อะ อะเชิบเชิบ
หมดแล้ว
เฮ้ยเขาเหลืออีกสิบกล่องเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย แล้วอะไรอ่ะโอ้ไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ ปิดปิดปิด
อ๋อ no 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 no
อุ้ยได้หมามา
อ๋อ no no no
อู้ได้บีเอ็กมา อู้ได้อะไรมาอู้ได้อะไรมาอู้ไม่มีอะไรเลย
no no อ๋อ no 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 เราหมดแล้วนะ
อู้ อืม อุ้ยได้เอเวอเรลมาอีกแล้วดีใจด้วยที่หมดนะเป็นคนที่จะชนะเธอในวันนี้ด้วยแหละเนี่ยวันเนี้ยต้องชนะแน่ๆ
อ่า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 นะ ถ้ายอมแพ้ให้ยี่สิบบาท
นี่สิบเลยเหรอน้อยไปเปล่า
ไอ้เธอยอมแพ้ไง
แค่ยี่สิบเองเหรอให้เรายอมต้องแบบว่าสองพันได้ไหม คนแบบ
เธอ
นะ
ไม่ก็เรายอมแพ้เธอไง แล้วเธอก็ให้เรา
ไม่ดิให้ทำไมอ่ะ
ก็เรายอมแพ้เธอแล้วเธอก็ให้เรา
ไม่ต้องยอมไม่ต้องยอมไม่ต้องยอม
ขอบใจมากโอ้ยโอเค
ไม่ต้องยอมไม่ต้องยอมแข่งกันตรงๆ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเราถ้าเราแพ้เธอได้สองร้อยถูกไหมโอเคโอเค
ไม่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 มีคำนั้น
บัญชีเดิมนะครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี นี่ตอนนี้เรามี
ขอบใจ
emerald เท่านี้แหละเราได้แต่ emerald มาอะนะ
ก็มีเอ็มเราเหมือนกัน
โอ้ยมีตั้งหนึ่งเม็ดเนี่ย <laughs> ผมรู้ดูของเขาดิ
ไม่ดูหรอกเธอกดดีกดเด็ด
ให้เรากดก่อนเหรอ
ให้เธอกดก่อน
อึ๊บมาทำไมชอบฉีกซ้ายอ่ะ
อ๋อ เธอได้แหละ
เธออ่านของเธอดิ
นับคะแนนแต่เพชร
แต่ไม่มีพิษ <laughs> ของเขาคือ อ่า
แลกคะแนนกันฮ่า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  ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า อายุจีอดดีนะ
เราเราเก็บมาทำไม
บายโอ้ยเรามีเอ็มเราตั้งเยอะเยะมีเงินเต็มไปหมดเลยอะเลย
ได้เราจะแก้แค้นด้วยการต่อสู้
นะ
มาเออ
ไอจริงเหรอจ๊ะไอจริงเหรอจ๊ะ
มา คนชุดกระก่ายอย่างนั้นเหรอที่จะมาสู้เราได้
อุ้ยอะไรอ่ะ อ้า ช่วยด้วย
ก็เรากลัวเหรอแมงมุมอ่ะ
ไม่อะเฉย
เออมันได้อย่างนี้มา ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยวู้ฮู
ๆทำไมเธอบินอ่ะ
้ ก็เรามีปีกกันนะอ้า
อ้าวเธอหายไปแล้วอ่ะ
เขาร้องที่จะตายเลยเหรอเขายังไม่ได้กินอะไรเลย
เธอหายไปแล้ว
เขาลืมกินน่ะเอาใหม่ได้ไหม
อ่ามามามา
โอเคมาลืมเลยว่ามีเออมาจะให้มันได้อย่างนี้อ่ะพร้อมแล้วมาสามสองหนึ่งมานี่เอานี่ไปด้วยเลยนี่มา เฮ้ยทำไมคนละวิ่งนะเฮ้ย
ไม่รู้ว่ามันดำมืดไปหมดเลยไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำตอนนี้
<laughs> โดนยาปลายังไงล่ะได้เวลาเชือดนี่อ้า
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ทำไมทำไมฉันตายทำไมฉันตาย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรออ้าวเราไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เฮ้ยไม่ตายด้วยโคโร โคโรติดบั๊กอะ
เธออยู่ไหนอ่ะ
โคโรติดบั๊ก
เธอหายไปแล้วเรามองอะไรไม่เห็นเลย
โคโรอยู่นิ่งๆโคโรอยู่นิ่งๆถ้าเขาตีมันจะมีเสียงแบบเสียงกริ๊งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่าตีเขาสิ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะถามว่าเขาตีโคโรได้ยินเสียงกริงกริงไหมนะ
อืม
มีไหมเนี่ยตาย
ได้ยินเสียง ตุ้ม
เออเนี่ยมันตายมันขึ้นหัวใจหมดแล้วนะแสดงว่าตายเหมือนกันเว้ยแต่ว่าของเขาก็คือตายเลยโคโรน่าจะมี buff อะไรสักอย่างที่ทำให้แบบเหมือนติด bug อะไม่ตายเป็นอมตะอุ้ย
อ้าวเราเป็นอมตะ
เฮ้ยทำไมโหดอย่างนั้นน่ะก็เท่ากับว่าพี่แพ้สองอย่างเลยเหรอ
เราเป็นอมตะ
เฮ้ย
เราเป็นอมตะโอ้ยเขาอวดมาตั้งแต่เริ่มไหลตอนนี้เขาเพอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยโคโรกลายเป็นเทพเจ้ากบมันคือลัคกี้บล็อกสวรรค์โคโรกลายเป็นเทพเจ้ากบ
เรียกฉันว่าท่านเทพเลยนะ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนี่มองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็นเลย <laughs> โอเคครับผมยังไงก็วันนี้ถือว่าพี่แพ้โคโรไปทั้งสองอย่างเลยนะจริงๆแรกเนี่ยก็ก็ดูเหมือนจะชนะแหละแต่ว่าไปแพ้ไอ้ตรงสุ่มของตอนหลังนะครับโอ้ย
กระจอก
จบเลย
โอ้ ยกระจอก
ครับโอเควันนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนานๆโคโรเขาจะชนะแบบนี้สักทีนึงเนี่ยแบบ
ที่แล้วชนะอย่ามาพูดว่านานงานคราวที่แล้วก็ชนะเธอลืมเหรอ
เก่งอะ
ไอ้กบกระจอก
โอเคครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
มาจ้า